เธอ มื้อนี้ฉันสิมาเว้าแบบว่าจุดกำเนิดเป็นหยังจั่งเฮ็ดให้ฉันมักเฮ็ดผม คือว่าตอนเป็นกะเทยน้อยเนาะ ตอนเป็นกะเทยน้อยนี่คือฉันน่ะมักเฮ็ดกิจกรรม มักแต่งหญิง มักแต่งชุดไทย ถือป้ายอิหยังซี้นะ แล้วบัดนี้หัวโปกไง เรียนมัธยมนี่หัวโปก บ่มีวิก บ่มีหยัง ก็เลยไปเช่าวิกเช่าหยังของอันร้านชุดร้านหยัง หรือว่าเฮาไปจ้างเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ บัดนี้มันก็เลยเป็นฟีลแบบจุดประกายไง พอไปจ้างเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ มันก็เป็นฟีลแบบว่าเราไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบว่าทำเอง เพราะเราคิดว่าเราทำได้ แล้วก็แบบใฝ่หาแบบครูพละจำอะไรอย่างงี้ มันก็เลยเป็นฟีลแบบเหมือนปลูกฝัง เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ามันเป็นปมในใจเลย ทำให้เรารู้สึกแบบอยากทำผมเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยมีโอกาส มันเป็นแบบฟีลว่าง มันจะว่างไม่ได้ การเป็นเกล้าวิจิตรมันว่างไม่ได้ มันแอคทีฟตลอดเวลา ฉันก็เลยจับคุณสามีนี่ล่ะ มาอัดคลิป พอได้เป็นแบบว่าเป็นวิทยาทาน เป็นแบบเฮ็ดคลิปแชร์แบบว่าแชร์เกร็ดความรู้ ก็ว่าไปเด้ ในการเกล้าผมหัวโปกแบบสมัยก่อน ก็คือสมัยก่อนวิกสุบวิกสวมเนี่ยมันจะหายาก วิกทอมือนี่ไม่ต้องพูดถึง ก็จะต้องใช้ผมช่อผมจุกอะไรอย่างเงี้ย ผมแฮร์พีซเป็นชิ้นๆเนี่ยมาแปะมาประกบ หรือว่าเกล้าสดแบบประกอบอะไรอย่างงี้นะคะ โดยจะมีการมัดจุกเหมือนที่ต้นคลิปนะคะ มัดจุกไว้แล้วก็ใช้สกอตเทปพันนะคะ แต่ก่อนน่ะมันจะไม่มีวิกแคปหรือว่าตาข่ายคลุมผมแบบนี้ ก็คือใช้สกอตเทปพันทับผมไปเลยเธอ ซึ่งเวลาแกะออกน่ะคือมันเจ็บมากนะคะ นี่เทปดำ ทำไมถึงต้องเป็นเทปดำ หนึ่ง มันเป็นสีดำ มันเป็นสีดำ แล้วก็สอง มันแน่นแล้วมันมีการยืดหยุ่นสูง มันก็เลิศไง เพราะว่าเราต้องติดกิ๊บติดอะไรเนาะ บางทีเราอาจจะติดเครื่องประดับต่างๆ อีหยังจั่งซี้ก็ว่าไป อันนี้น้องเต๋าก็พันตามสเต็ป ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ลองพันตามได้เลย มันก็สิมีช่วงอยู่ เพราะว่าเราต้องเผื่อช่วงติดกิ๊บ เห็นไหม น้องเต๋าจะมีช่วงติดกิ๊บ นี่ อันนี้น้องเต๋าใช้เป็นวิกผมสั้น อันนี้ใช้งานแบบมานานมาก มันก็ค่อนข้างที่จะแข็งหน่อย เพราะว่าไม่เคยซักนางสักที มันเป็นวิกเต็มหัวแหละทุกคน แล้วก็น้องเต๋ามาตัดปลายผมออก ให้มันเหลือแค่คล้ายๆบ๊อบ แล้วก็มาคว่ำ คว่ำลง เห็นไหม คว่ำลง คือเอาส่วนด้านหน้าเนี่ยมาไว้ตรงท้ายทอย เพราะว่ามันจะเป็นผมที่แบบช้อนขึ้นพอดี แล้วก็ติดกิ๊บตามขอบนะคะ กิ๊บดำติดตามขอบ ตอนติดกิ๊บเธอ ฉันจะบอกให้ฟัง สมัยก่อนผู้ใดเคยเห็นกิ๊บดำตราดอกบัว ที่มันจะเป็นกิ๊บดำแบบหยักๆ แล้วก็ไม่มีหัวปุ่ม มันจะเป็นหัวแหลมๆ เลยอะเธอ นั่นแหละ แล้วคือตอนติดกิ๊บแล้ว กระเทยคุณแม่เวลาติดกิ๊บคือส่วนใหญ่จะมือหนัก ก็ไม่รู้ว่าทำไมมือหนัก นางก็จะช้อน นางก็จะจิ้มลงไปเลย ซึ่งขูดหนังหัว 100% ค่ะ ก็จะแสบยาวๆนะคะ กะอันนั้นก็เป็นโมเมนต์ที่เฮารู้สึกว่าเฮาต้องเจอแล้วเฮาก็ต้องยอมอดทนนะคะ ยอมอดทนนะคะ นี่เห็นบ่ ฉีดสเปรย์ขึ้นไป แนะนำว่าให้ใส่เป็นวิกเก่าวิกหยังสิ มันสิ เวลาเฮาตลบขึ้นทางเทิงน่ะ มันจะง่าย เพราะวิกมันสิหยุย พอมันหยุยแล้วมันจะหวีง่าย มันจะเกาะตัวกันดีนะคะ หรือว่าเฮาก็ใส่เทคนิคการหนีบการหยัง การหนีบหยักหนีบหยัง ให้ผมมันช็อตมันหยังก็ว่าไปนะคะ แต่ในส่วนนี้เราสามารถใช้ที่เป็น hairpiece อะไรก็ได้นะ แต่น้องเต๋ามีตัวนี้พอใช้ได้น้องเต๋าก็ใช้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำหรอกผมหัวโปกอะ นานๆทำที ก็ใช้ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันใช้ได้ไง มันเป็นการแบบเป็นงาน DIY เป็นงาน adapt อะไรเงี้ย งานความคิดสร้างสรรค์ก็ว่าไปเด้ แต่ว่าสมัยนี้มันมีกิ๊บปุ่มแล้ว กะดีขึ้นจักหน่อย แต่กะมันก็เจ็บอยู่นิดๆล่ะ เวลามันติด โดยเฉพาะท้ายทอยเนาะ หรือว่าง่อนต่อนี่ มันจะจี๊ดๆเด้ทุกคน เพราะมันดึงผมหน่อยเฮา <laughs> ฉีดสเปรย์ใส่หยังก็ว่าไป เห็นบ่ ยีนิดเดียวก็พอ เพราะว่ามันมีความทุยความอะไรอยู่ เห็นไหม อุ้ย ทุยอวบอิ่มเด้อ บัดนี้เฮาก็ไปเฮ็ดทั้งข้าง อันนี้จะเป็นผมจุก สมัยก่อนจะต้องเป็นผมจุกผมแท้ แต่สมัยนี้วิกหรือว่าไหมสังเคราะห์เนี่ย คือมันคุณภาพมันก็ดีอยู่แล้ว มันก็ไม่ค่อยเงาไง แล้วก็มาติด น้องเต๋าจะติดด้านบนโดยวางเฉียงนะคะ ดูตามคลิปนะ น้องเต๋าอธิบายเป็นคำพูดไม่ค่อยถนัด เพราะว่าเป็นคนเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องแหมค่ะ สังเกตจากการเว้าผิดๆถูกๆ กะติดกิ๊บติดหยัง เห็นบ่ วางเฉียงใส่สองจุกนะคะ หรือจุกเดียวก็ได้แล้วแต่นะคะ ตามความหนาของช่อผมเนาะ แล้วก็มีผมปั้น ผมปั้นหรือช้องผมหรือว่าขี้ผมนี่แหละ เอามาปั้นเป็นรูปวงรี แล้วก็มาวางแทนแบบการยีผม เราจะไม่ยีผม เพราะว่ามันยากกว่าจะปั้นขึ้นทรง มันไม่เหมือนผมคนจริงๆไง ไม่เหมือนหัววิกเต็มหัว อ่ะ พอปั้นเสร็จแล้วเราก็หวี ตัวเนี้ยหวีกลบเลยเห็นไหม หวีเปิดไปแล้วก็โค้งขึ้นด้านบน นั่นเห็นบ่ มันก็จะเป็นผมเกล้าป่องๆทั้งข้างนะคะ แต่ตรงเนี้ยต้องเก็บดีๆนะคะ เก็บให้มันชิด เขาเรียกว่าชิดตีนผมอะนะ คันผู้ใดหัวโปกหลายก็ให้มันกินตีนผมเข้ามาเลย คันบ่มีอัน แบบว่าผมที่มันยาวพอที่จะหวีกลบไปนำกันกะหวีชิดเข้ามาตีนผมเลย หรือจ่อนผม หวีเข้ามาเลย ดูสังเกตให้มันทับหูนิดนึง น่าจะสวย อย่าให้มันแบบว่าเปิดหูหลาย มันสิเป็นคือจั่งมันลอยองค์ลงอะแหม ให้มันทับหูจักหน่อย เป็นฟีลแบบเก็บหูเก็บอะไร จะได้ไม่มีแบบเป็นแบบหูกาง มันจะเหมือนแบบเกี๊ยกขอก <laughs> อันนี้เฮ็ดคลิปเร็วเด้อ บ่น้องเต๋าใช้เวลาโดนคือกัน โดนๆหวีเทื่อ มันก็จะบ่ค่อยถนัดปานใดทุกคน ก็หวีไปนะคะ คือกันค่ะ ความยาวก็ตามถนัดเลยนะ ของช่อผมจุกนะคะ แต่ว่ามันจะมีตัวนางเอกที่น้องเต๋าแบบว่าได้มา ซึ่งมันเป็นแบบ เป็นไอเทม เป็น rare item ของสมัยก่อนมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ แยงดีๆ ได้ให้มันส่ำกัน สูงกว่าไม่เป็นไรนะ ฝั่งที่เราจะโค้งลงสูงกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเพื่อที่มันจะรับกับจุดที่ผมโค้งลงพอดี ผมจะได้ไม่บุ๋มเนาะ ฉีดสปงสเปรย์ ติดกงติดกิ๊บก็ว่าไปนะคะ แต่ช่อหน้าเนี่ยน้องเต๋าทำยากมากเคสเนี่ย เพราะว่าคุณสามีอ่ะเขากันแบบกันกรอบหน้าไง มันก็เลยจะผมมันจะคว่ำนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็พอทำได้ พอได้เป็นวิทยาทาน เป็นแบบอย่าง พอได้แบบเอาไปปรับใช้เนาะทุกคน เห็นบ่ โดนอยู่เด้นี่ ขนาดเฮ็ดคลิปเร็วก็ยังโดน เธอ ไดร์เด้อ ไดร์เลิศเลิศ เดี๋ยวจะปักพิกัดให้เด้อจ้า นี่ อันนี้กะเส้นหน้า เฮาสิเหลือผมทางหน้าไว้นิดนึงนะคะ คันคนมีผมทางหน้า เหลือผมไว้ประมาณ 2 เซน 3 เซน นี่ไงไอเทมนางเอกก็คือ hairpiece ผมแท้ที่เขาเย็บมือเธอ อันเนี้ยเขาจะถักมือแล้วก็เย็บมือเป็น hairpiece ผมแท้เอาไว้แบบเกล้าเลย จริงๆ เราเอามาตลบด้านหลังก็ได้นะ แต่ว่ามันเสียเวลา น้องเต๋าก็เลยแบบ อ่ะ เอามาใช้แค่ข้างหน้าให้ดูก่อน ให้รู้ว่านี่คือไอเทมที่แบบเป็น rare item สมัยก่อน หายากมาก สมัยก่อนแบบ หายากจริงๆ คือต้องไปเช่าเขา บางทีแบบร้านเขาก็ไม่อยากให้เช่า เพราะกระเทยอ่ะมันเช่าแล้วมันก็จุ๊บ มันไม่คืนไง กระเทยอ่ะมันชอบเป็นแบบนั้น <laughs> แล้วบ่นนางจุ๊บแจง แล้วก็ยียีเหมือนผมจริงเลยเธอ เคล็ดลับทำผมเนียนของน้องเต๋าก็คือ ยีผมจริงที่เราแบ่งเหลือไว้อ่ะ ของนางแบบหรือของนางงามอ่ะ ยีไปพร้อมกันกับผม hairpiece เลยนะคะ มันจะกลืนไปเลย ตรงนี้คือยากมาก เพราะว่ามันไม่เหมือนผมจริงๆ ไงเธอ เวลาเราจะตั้งโครงขึ้น ตั้งโคนขึ้นเนี่ย มันจะชอบคว่ำ อันนี้ก็ยากหน่อย นี่แหละ ทำไมน้องบางคนจะคิดว่าเกล้าผมหัวโปกมันต้องราคาถูกกว่าผมจริงนะนู่นนี่ หรือว่าราคาต้องเท่าๆ กัน บอกเลยนะว่ามันต้องพิเศษ เพราะมันเป็นงานที่ใช้ skill มาก เป็นงานที่ใช้ skill แล้วก็ใช้แบบเทคนิคแบบฮอลลีวูดอะเธอ <laughs> เทคนิคแบบว่าแอดเวนเจอร์แบบแต่งหน้าเอฟเฟกต์อีหยังซี้แหม เทคนิคแบบขั้นสูง ชั้นสูง สมัยก่อนเด้ มันบ่มีวิกอันมาซอยคือซุมื้อนี้เนาะ บ่มีวิกเกล้าคือเกล้าวิจิตรซุมื้อนี้นะคะ ซุมื้อนี้ก็อย่าไปหาเกล้าโปกเกล้าหยังเถาะเธอ มาสั่งเกล้าวิจิตรซุบกึบซุบกึบ ใส่ได้เป็น 10 งาน คันเธอบ่ดึกลงน้ำ คันเธอบ่แล่นลงน้ำ <laughs> นี่ก็หวีไปนะคะ หวีโค้งหวีหยังก็หวีไป แต่มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นสระอิให้เบิ่งนะคะ สิเป็นสระเอีย <laughs> กะ อัน สิว่าอีหยังล่ะ ค่อยๆ หวี มันสิหวียากจักหน่อย แต่กะ วิธีการหวีกะคล้ายๆ กันกับผมจริงล่ะค่ะ แต่ว่ามันกะช่วงดันผมดันหยังนี่มันก็สิยากจักหน่อย กะไปฝึกไปปรับใช้กันเอาเนาะ มันอธิบายบ่ได้ มันเคส by เคส บางคนก็เฮ็ดง่าย บางคนก็เฮ็ดยากเด้อเธอ อีหลีมันเคส by เคส นั่น แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้สานตะกร้อตะกร้ออิหยังให้เบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดแต่ส่ำนี้ก็พอ เพราะว่าเอาแบบว่ามีเวลาจำกัดนะ พอได้มาแบบว่าให้คุณผู้ชมได้ปรับใช้กันนะคะ คลิปนี้คือโดนแต่สู อันนี้เอา อันเฮ็ดไป เอาหมุนๆ เออ นั่น สิบอกให้ฟัง อันสมัยแต่ก่อนเนาะ ฉันเฮ็ดนี่ เขาเจ้าสิใส่แฮร์พีซชิ้นนางเอกนี่ ชิ้นเดียวเธอ แต่ไม่แน่ใจว่ามันใหญ่กว่านี้ไหม ชิ้นเดียวแล้วก็แบ่งสาม แบ่งสามได้ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านช่อหน้าเลยเธอ มันนางทำเลิศมาก นี่เธอมาดูตอนจบสวยไหม เป็นวิดีโอ เนี่ย สวยไหมคะ เป็นเกล้าฐานนะคะ อันเนี้ยสามารถแบบวางตะกรงตะกร้อ วางเครื่องประดับได้ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ เอาไปปรับใช้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย